ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคนและรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอลที่ใครหลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้ขอเสนอ นักฟุตบอลเจ้าน้ำตาคริสเตียโน่ โรนัลโดนะครับเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อว่าหลงไหลในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากอีโก้ของเขาหล่อหลอมให้เขาเป็นนักฟุตบอลในระดับสุดยอดของโลกและเขาพยายามหล่อเลี้ยงอีโก้ของตนไว้ควบคู่กับการดูแลร่างกายเป็นอย่างดีเพื่อให้ตนอยู่ในตำแหน่งที่สุดยอดของนักเตะของโลกไปตราบนานเท่านานความคลั่งไคล้ในฟุตบอลของโรนัลโดนั้นมีมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วโดลาเลส อาเวโรแม่ของโรนัลโดเคยให้สัมภาษณ์ถึงลูกชายคนเก่งของเธอไว้ว่าเขามี passion ในการเล่นฟุตบอลเป็นอย่างมากมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆแม้ว่าการเล่นฟุตบอลในช่วงสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่นั้นจะไม่มีรางวัลใดๆมาตอบแทนแก่เขาเลยก็ตามทีทันทีที่กลับมาถึงบ้านหลังเลิกเรียนฉันจะบอกเขาเสมอว่าให้ทำการบ้านเสียก่อนแต่เขาก็จะบอกฉันว่าวันนี้ไม่มีการบ้านหรอกครับแม่เป็นประจำอย่างนี้ทุกวันแม่ของโรนัลโดเริ่มต้นเท้าความหลังระหว่างที่ฉันทำกับข้าวมื้อเย็นอยู่เขาจะกระโดดออกจากหน้าต่างแล้ววิ่งไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆจนกลับมาสายกว่ามื้อเย็นเสมอครั้งหนึ่งเขากลับบ้านมาพร้อมกับน้ำตาที่นองหน้าฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาตอบมาวันนั้นเขาส่งบอลให้เพื่อนแต่เพื่อนของเขากลับยิงประตูไม่ได้มันจึงทำให้เขาต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความเสียใจและเสียดายผู้คนต่างเรียกเขาว่าหนูน้อยเจ้าน้ำตาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นหรือไม่ก็เรียกเขาว่าเจ้าผึ้งน้อยจากการที่โลดแล่นในสนามฟุตบอลแล้วไม่มีใครคว้าตัวเขาไว้ได้นั่นเองจะเห็นได้ว่า passion ในการเล่นฟุตบอลของโรนัลโดไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยเขาเคยเต็มที่กับฟุตบอลอย่างไรในสมัยที่ยังเป็นเด็กตัวน้อยและในตอนนี้เขาก็ยังเต็มที่กับมันอยู่เหมือนเดิมเพราะในหลายๆครั้งที่ตนและเพื่อนๆร่วมทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโรนัลโดก็ไม่เคยอายที่จะหลั่งน้ำตาออกมาเพื่อปลดเปลื้องความเสียใจที่ความพยายามของเขาไม่ประสบความสำเร็จหรือในยามที่เขาต้องบาดเจ็บในการแข่งนัดสำคัญก็ตามทีแม้กระทั่งตอนที่ทีมได้รับชัยชนะในการแข่งขันที่ต้องชี้เป็นชี้ตายรวมถึงการได้รับรางวัลส่วนตัวในเรื่องของฟุตบอลโรนัลโดก็จะหลั่งน้ำตาแห่งความยินดีออกมาเสมอเราอาจจะพูดได้ว่าสำหรับเขาแล้วฟุตบอลคือเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตนั่นเอง ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Reference Number โฟร์ ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดังหรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกันยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับรับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับและหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอลอย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม